สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนเพจหมอลำชินกรสู่คู่สู่คนนะครับ ผู้ที่อนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมอีสานเอาไว้นะครับ ฝากเสียงลำเสียงแคนต้อนพี่น้องคือเก่าในช่วงว่างๆก่อนสินอนนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าชินกร บุญแสงนะครับ หมอลำชินกรนะครับ ให้ลูกศิษย์คือหมอลำอำนาจ หรือว่าหมอแคนอำนาจ หรือว่าน้องอำนาจนะครับ ตอนนี้กำลังสิฝึกเป็นมืออาชีพนะครับ ฝากให้พี่น้องเบิ่งแยงเด้อ มื้อนี้รับหน้าที่เป็นผู้เป่าแคนนะครับ ไลฟ์สด แต่ว่าทริปก่อนนั่นเป็นน้องชัยอนันต์นะครับ เป็นผู้เป่าแคนให้นะครับ ลำบ่ทันได้หลายปานใด แต่ว่าฝนมาก่อนนะครับ เอามื้อนี้ต่อช่วงกัน วาง 3 มื้อ 4 มื้อคืนหลังบ่หันไลฟ์สดไว้กับน้องชัยเป็นเรื่องของปฐมปนา ปฐมมูล ปฐมกัปนะครับ ต่อช่วงไปจักหน้อย
ครับ
เอาทบทวนจักหน้อยบัดนี้ โอละนอ แล้วฮะนี่คำว่าประชาธิปไตย พี่น้องว่าชาติเอ้ยชาติศาสนา พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของไทย สมัครให้ร่วมใจเด้อไพร่ฟ้าประชาชน หมดทุกคนชาวไทยคงเข้าใจกันดี จำเอาไว้เด้อน้องพี่ชาวไทยเอ้ย โอละนอ พี่น้องเก่าไทยเฮาเอ้ย เสียงดังฟังชัดบ่พี่น้อง มื้อนี้ลำอยู่ในห้อง เสียงอาจสิก้องจักหน่อยเด้อ เสียงแคนอาจสิบ่ชัด ขออภัยพี่น้องเด้อ ข้างนอกก็ฝนรินจักหน่อยมื้อนี้ <laughs> เอาอันนี้ตั้งแต่ปฐมปนา ปฐมมูล ปฐมกัป เพิ่นว่าไว้จังใดต่อช่วงวาง 4 มื้อก่อนหลังคืนหลังบ่หันเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังต่อเอา เอาอันนี้จังว่าเงียบเงียบหน่อยสงัดหน่อยลุงอา อย่ากล่าวเสียงเฮฮากล่าวอึงคะนึงล้น ปฐมปนาพุ้นหัวที่ครั้งแรกแยกเป็นดินและน้ำหินก้อนกะบ่มี ทั้งอากาศว่านี่แปนเป่าบ่มีหยัง บ่มีเวินมีวัง บวกหนองเหวห้วยอากาศสวยสดชื่นวันคืนบ่มีดอก มีแต่อากาศกว้างเป็นเวิงวังเวิง มืดมิดเวิงบ่มีอาจสังขยา แต่บุพเพบุพากล่าวกันนั้นลำ องค์พระธรรมบ่ทันสร้างแผ่นดินลาววางเป่า พ่อพระเจ้าแม่พระเจ้าบ่ทันได้เกิดมา มีแต่ 12 ศูนย์ตั้งวิญญาณยับเกิดยับเกิดแล้วศูนย์นั้นเกิดนำองค์พุทโธเกิดซ้ำศูนย์เกิดมาตามทั้ง 12 ศูนย์โยนี้เกิดมานำพร้อม 01 เพิ่นว่าหาย 02 เพิ่นว่าสอย 03 ว่าละวิดละวี 04 ว่ามาลำมาลอย 05 ว่ามิดมี 06 ว่าแต่กี้ 07 ว่าแต่ก่อน 08 ว่าแต่ดำ 09 ว่าแต่เดิม 010 ว่ากลางหาว 011 ว่าเวหา 012 ว่าฝ่าแหล่ข้าวนั้นองค์พุทโธแก่ว่าว่าโยมาเกิดก่อนวิญญาณยับเงียบอย่างจังตามกลเกิดมาหน้าโลกบ่อเวจีบ่ท่านแต่งกระดุมพี่บ่ท่านใดแต่งหมออาบายนั้นบ่มีขัน16สั้นฟ้า15สั้นดินยังบ่มีไผแปลงแต่งมานั้นซ้ำอันวาดินหินน้ำตาขึงบ่อนใหญ่ยังบ่ท่านเกิดได้แต่ฟังเรื่องต่อไปก็สิได้เกิดแห่งปัตตภีก็สิมีเดือนดาวต่อมาเข้าจีตามคำพี่เขียนไว้ฟังเด้อพวกหมู่พวกนักปราชญ์ผู้รู้แปลงไว้ใส่ล้านนับถอยหลังได้เก้าโกดเก้าล้านตื้อที่ว่าสงไขยังละบ่มีแนวใดเป่าแปนเป็นวังยังบ่มีจักวางอากาศวิหาเป็นมืดมิดอยู่นากวิหาอากาศเกิดนั้นแล้วเป็นขันเป็นธาตุในสนุกสุขสันธรรมชาติเป็นดันให้สูญกับเกิดนับความเปลี่ยนเอิดเติดได้โยชน์สังขยาเกิดดนไหลเลยนะฮะร่วมกันเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ตั้งแต่ร่วมกันอยู่ได้เก้าตือปีศูนย์ก็เลยเกิดมีเป็น12อย่างอากาศจับเป็นกลุ่มเลยเกิดเป็นศูนย์มีอากาศเวียนหมุนคือกงลูปล้อลมตาขึงมากอกวงใหญ่เงาหนากวงใน9,900,000โยชน์สังขยาส่วนล่วงหนาได้เก้าตือเก้าติ้วกดอาจสงไขหินนั้นตั้งอยู่ในอากาศกวงกวง ละลมตะขึงมาควงบ่หลวงหินกับลมตะขึงมาทับบ่สะเทือนหินก้อนหินตั้งอยู่บนอากาศวิหาบ่เคลื่อนไปเคลื่อนมาตั้งอยู่กับที่ขันนานแล้วอากาศมิดมีกสีทิศลมหนึ่งขันอากาศทิศถึงพุตาขึงสูงไวหินนั้นตั้งอยู่ได้9,000,000ปีไข่หินจังเกิดมีเป็นบัวกว้างใหญ่แต่ที่แรกนั่นละก็ได้เกิดขึ้นหนึ่งใบอีกพันปีต่อไปนี้ใบสองเกิดต่ออีกพันปีเด้อพอใบสามเกิดมาเกิดอยู่เป็นเวลาหมื่นปีถัดเทียง12ใบนี่แมงบอมเบียพวกขบพร้อมพอดี12ใบกลายเป็น12ปีต่อมาเข้ากีละนานพันปีดอกบัวจังเกิดขึ้นใบบัวบานออกบัวนั้นมีหนึ่งดอกเง้ากวงได้พันโยชน์สังขยาเรียกว่าปัทุมมาแก้วบัวหลวงสามหากคืออัฏฐารัตนังเง้า800,000โยชน์นี่หากหนึ่งปัญจรัตนังเง้า500,000โยชน์นี่หากหนึ่งหากบัวยังลงถึงหลอดหินมาได้กาบดอกบัวมีไว้32กาบได้แก่แดงหมุยขาวเหลืองรัศมีหงเฮืองเกสรตั้งตือจากลมหลวงพัดเบือพัดเบือหินนั่นบ่ติ่งเพราะเกิดอยู่ในหินตาขึงบ่อนใหญ่บัดนี้ให้เจ้าไล่ติดต่อกันไป บัวนั้นสูงปานใดก็เป็นลำเป็นดอก หูตาขึงก็ให้บอกมีอยู่จักฮู้ไผกสิทธิ์คนคู่เรียนมหาลัยซ้ำถ้าละผู้ใดเต็มตำเขินขาดคำก่อนเสียเวลาหาความนอนลำไปให้บ่มวนเด็กเด็กก่อนสิหาก่อนมาใส่บ่อย่ามันขาดได้มาสมจ้างขาไหลมาสมจ้างขาลาขาใคร เอาผ้าใส่จังนอนไม่สิคือเนาะ เอามานี่ นี่ มันยังสิเขากับหมอลำก่อน เอาบัดนี้เป็นจังไหนบัดนี้ อย่าเขามาไกลเลยไม่แตกเด้นั่นมันสิดังโพด <laughs> เอา บัดนี้ฮอดใส การร้องการล่ำ สมัยใดครั้งใด10 ปี20 ปี50 ปี60 ปีย้อนร้อยถอยหลังมาเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังต่อบัดเนี่ยมื้อนั้นฮอดนี่ล่ะ แล้วแต่บ่ทันพัฒนาฟังเด้อสิเว้าแต่สมัยเก่าๆครั้งก่อนหลังๆสิเว้าให้ฟังนี่สมัยแต่เก่าแต่บ้านยังเป็นเล่าเป็นป่าเป็นดงแต่บ่มีลำวงลำก่อนแต่ก่อนแต่บ่ทันมีบ่อนบ้านพัฒนาแต่ผู้สาวสีกามีพญาเข้าใส่ แต่ผู้สาวเขียนฝ่ายเดือนหงายคอยเบาพวกผู้ใส่กะเจ้าแค้นห่าวเป่าหัน เสียงแค้นจันนำทางว่าหล่อนไทยหล่อนไทยเงินบ่มีพ่อไพ่กูพี่กูน้อง บัดนี้มาถึงแล้วทั้งสาวก็ถามบ่าวว่าอายเอ้ยอายนี่ลูกแต่ดาวแดนห้องป้องใด ใจประสงค์แนวใดจังด่วนมาทางพี่ทางผู้ชายเลยสีพญาไข่ต่อหอบใส อายนี่มาแต่ไกลใจประสงค์ต่อน้องจังเดินดันว่าด่วนมา ใจประสงค์ต่อไม่จังได้แบกควันมาใจประสงค์ลำเดียวจังแบกควันมาปั๊มใจประสงค์ว่าสิลำนำฮ้อนเจ้าสุงาคันแม่นผ่าบ่บานคันแม่นขวัญบ่เปสิย่อมวนว่าใสส่วน บัดนี้ทางผู้สาวเลยส่วนพญาตอบขึ้นไปโอ้ยอายเอ้ยยันแต่ใจของชายมาหลอกลวงไหลลิ้น ละยานมาติมากินยันบ่จริงจังว่าสีชมพูเจ้าจังว่าย่านปากอายเจ้านั้นว่าไหลไหลย่านแต่ใจเจ้านั้นว่าเลี้ยวเลี้ยวย่านเจ้าฟังเกี่ยวไว้อยู่ในหันว่าหมื่นดวง เอานี่มันคำเขาทวงพญาเก่าเขาจ่าบาดเพิดล่านี้กันละสงสารนำกลในขอความมั่นคงมีสารหงเขาทรง สมัยก่อนคิดฮอดกัน เพิ่นส่งสารไปหากันซะนี่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่พะนะ มีแต่รุ่นแม่ใหญ่เฮาบ่
มีแต่รุ่นแม่ใหญ่นั่นน่ะ นั่งอยู่หั่นน่ะ นั่งหัวอยู่หั่น
เอา คุณพี่ก็ได้ คุณพ่อก็ได้ คุณแม่ก็ได้ น้องนุ่งฝูงหลานก็ได้ สมัยตั้งแต่กี้เพิ่นส่งสารไปหากัน ตัวเพิ่นว่าจั่งใด มีสารปี สารเดือน สารสัปดาห์ เขียนปั๊บยัดใส่กระบัง เพิ่นผันว่า โอ้ น้อง ขึ้นไล่หน่อย สารนี่เขียนจักเคหาห้อง ฝากระดานสั้นลองวันที่คิดฮอดน้องนอนไห้ใส่แต่หมอน เดือนกะอกกะสันฮ้อน มโนในไข่บ่ม พ่อสอจมฮอดน้องทางเข้ากระเป๋าได้ วันนี้อ้ายจังได้ส่งสารถึง ดึงเอาสารมาพับใส่ซองกะเลยแต้ม แล้วจังแถมคำเว้า สลักซองถึงอุ่น ส่งถึงทุนยอดแก้ว ทั้งกำว่าแก้วไก่ พอเขียนแล้วก็ได้เอิ้นบอกหงทอง ผู้ที่ผันพยองไปส่งสารต่างอ้าย ว่าแล้วได้เอิ้นบอกหงมา ว่าหงเอ้ย ให้เจ้าทูตาไปส่งสารถึงน้อง หงทองนั้นไขคำรับปาก แต่สิขอฝากน้องหงทองเจ้าให้เจอเอา และยามเมื่อเจ้าสิดันดงเวหาไปนั้น ไปวันอาทิตย์อย่าไปสนห่มทันพี่เด้อ ไปวันจันทร์อย่าไปสนห่มว่า ในตำราว่ามันลอย วันอังคารอย่าไปง่อยต้นไม้ โอ้ยสารอ้ายสิเล่าหาย วันพุธนั้นขอให้จอละลีใหญ่ละหงเอ้ยรีบด่วนแน่เด้อ พฤหัสบดีนั้นก็ได้ให้เจ้าด่วนเดินไป บ่มีไผจนมังอันประเสริฐดีวันนี้เฮม วันศุกร์เสาร์ว่านั้น คันเจ้าไปถึงห้องละหงทองรีบด่วน วันศุกร์เสาร์ว่านั้น คันเจ้าไปถึงห้องละหงทองแก่งข้าวบ้านของน้อง อยู่บ่อนฟ้าต่ำต่ำ บ่อนป่าไผ่สิสวยรวย บ่อนป่ากล้วยสิสายลาย บ่อนป่าตาลสิส่องส่อง นั่นเป็นบ้านอีน้อง หงทองเจ้า ให้ด่วนลง ให้ด่วนลง โอ้ โอ้ย โอ้ย น้อ โอ้ย น้อ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ